Augment นี้คือ Augment ที่เก่งที่สุดสำหรับคนเล่นบอร์ดมั่ว เอ้ย บอร์ดที่มีหลายสายแบบนี้ เพราะ Bronze for Life จะคูณ damage ให้กับทั้งบอร์ด แถมในเซต 10.5 ที่กลับมาเปิดให้เล่นใน Golden Spatula ยังมีสายอย่างแจ๊สที่ช่วยเพิ่ม damage บอร์ดกว้างๆแบบนี้ได้อีกด้วย บอกเลยว่าแรงชิบหาย เล่นยังไงไปดูกันเลยครับ ต้นเกมผมได้เสาอีกแล้วเหรอ คลิปก่อนหน้านี้ผมสอนวิธีเล่นห้องเสาไว้ กดติดตามแล้วไปดูกันได้ เสาแบบนี้ผมก็จะเล่น flex ตามเดิม ได้นามิ Headliner บวก1 Dazzler มาพอดี ก็ใส่ๆไปก่อน เพราะดันไปหยิบ Augment Artifact แล้วได้ Dawn Call ใส่คู่กับนาชอลั่นเลยทีนี้ เติมบาร์เข้าไปเพิ่มเป็น4 Dazzler ยิ่งแรง skill ทีเดียวหาย3-2 ผมเจอ Augment Bronze for Life บอกเลยว่านี้ดีมากๆสำหรับห้องเสา เพราะเราจะเปิด trade ได้มากขึ้น ผมเลยตั้งใจว่าจะเติม Ekko Thresh และ Ziggs เข้าไปเพิ่ม แล้วผมก็ไปเจอน้องลูลูก็พอดี เปิด3 Spellweaver ไปแบบสวยๆ แถมยังติด Hyperpop คู่กับซิกตอน late game ได้อีก3-5 ผมขึ้น 7 แล้วเติม2 แจ๊ส buff ทั้งเลือดและ damage เก็บทาริกไว้บนมือ ไว้รอเปิดดิสโก้คู่ Guardian Augment สุดท้ายผมหยิบเป็น New Recruit เพื่อลงตัวได้เพิ่มอีกหนึ่งตัว จะได้ติดสายได้แบบเบิ่มๆ up 8แล้วเติมอามูมูคู่ทาริก ซึ่งตอนนี้เลือดผมยังเยอะมาก ผมตั้งใจที่จะไม่ roll แล้วปล่อยแพ้เพื่อเก็บเงินขึ้น9ย้ายของมาใส่ลูลู2ดาว เพื่อให้ปิ้วอีกฝั่งได้เยอะที่สุดจะได้ไม่เจ็บมาก5-2 up 9 roll หา Headliner ตัวใหม่ เจอซิกหวานเจี๊ยบ แรงปะล่ะ โคตรมาบอกเลย แล้วเติมเทรชเข้าไปเพิ่ม ชนะรัวๆเลยรีบ up 10 หาจินไม่เจอ เติมแจ๊สไปก่อนละกันโหดสาดไปลองเล่นกันเด้อ